ครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดสปาเกตตี้คาโบนาร่า ตอนนี้ผมกำลังต้มเส้นครับ ต้มเสร็จประมาณ 7 นาทีถึง 9 นาทีครับ ให้เส้นมันสุก นี่ครับ ต้มเส้นสปาเกตตี้อยู่ครับ น้ำเดือดบกๆ น้ำนี่ก็ต้องใส่เนย ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับ นี่ครับ
เกลือไม่ใส่ ใส่ก็ใส่
เครื่องมันก็มีกระเทียม หอมใหญ่ แฮมครับ ลูกชายอยากกินแฮม ผมเลยบ่ใส่เบคอนนะครับ นี่คือวัตถุดิบที่จะต้องใส่ มีพริกไทยดำนิดหน่อยครับ พริกไทยดำใส่ไปนำครับ ตอนนี้ก็ต้มเส้นเสร็จแล้วครับ 7 ถึง 9 นาที ผมก็สิเอามาล้างน้ำ เทใส่ตะกร้าเลยครับ ต้องล้างให้มันเย็นจักหน่อยครับ เพราะว่าเส้นมันสิติดกัน เราต้องล้างเส้นให้มันเย็น
หอมก่อนเลยอะ หอมมาแล้วอะ
นี่ครับ นี่ครับ เส้น ล้างน้ำให้มันเย็น เวลาอันนี้มันจั่งบ่ติดกันครับ ล้างเส้นสปาเกตตี้ให้มันเย็น มันจั่งบ่ติดกันครับ เราต้องล้างเส้นให้มันเย็น ขั้นตอนผัดใส่เนยครับ แล้วก็คนให้เนยละลาย ผัดหอมใหญ่กระเทียม ให้หอมใหญ่ยุบจักหน่อยครับ ให้กระเทียมมันหอมครับ ผมก็ใส่แฮม ใส่พริกไทยดำลงไปครับ ผัด ผัดให้ทุกอย่างหอมครับ ปรุงครับ ผมก็สิใส่เกลือลงไปนิดหน่อย นี่ครับ ให้ครีมมันข้น ผมใส่คนอร์ซุปไก่ไปหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ซอสก็สิข้นจักหน่อย ซอสข้น สปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่ครับ เฮาก็สิเอาเส้นลงไป แต่ผมบ่ได้เฮ็ดเบิดดอกครับ นี่ครับ เฉพาะลูกชายผมกับหลานสองคนเท่านั้นครับ นี่ครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่ครับ ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ลองไปทำตามดูนะครับ อร่อยแน่นอน อันนี้ของลูกชายผมกับของหลาน เนี่ยครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ ขอบคุณครับ